โอ้โหนี้นะคะเราจะมา สามสิ่งนะคะที่เป็นหัวใจหลักในการทำ ก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกประเภทเลยอันดับแรกเลยนี่เราเรื่องของน้ำซุปนะคะน้ำซุปเนี่ยจะต้องกลมกล่อมนะคะเข้มข้นแล้วก็แบบว่าเป็นสูตรมหัศจรรย์แบบไม่ต้องไปปรุงเพิ่มนะคะอันนี้จะเป็นการย่อส่วนจากทำจริงนะอันนี้ทำทานแค่ท่านสองท่านนะคะก็ย่อส่วนออกมาปกติร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะแต่หัวใจหลักคือเรื่องนี้นะน้ำซุปต้องกลมกล่อมอร่อยนะคะอันที่สองเลยนะคะเรื่องของเส้นนี่เส้นนะคะการลวกเส้นเนี่ยคุณสมบัติการลวกเส้นแต่ละประเภทเนี่ยเส้นจะต้องนุ่มไม่แข็งไม่กระด้างจนเกินไปและไม่เละเกินไปไม่ใช่ลวกจนเละเลยนะคะวันนี้ก็จะเป็นหลักโอ้เราทำน้ำซุปมาอร่อย เส้น แข็งไปเละไปมันก็จะขาดเรื่องของ texture นะคะไม่ครบองค์ประกอบอันที่สามเลยนี่ต้องมาเรื่องนี้เลยนะคะเป็นเครื่องปรุงรสนะคะอันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเครื่องปรุงรสก็คือซอสเย็นตาโฟนี่แหละค่ะซึ่งในซอสเย็นตาโฟตีลังกาเนี่ยนะคะเราจะแบ่งออกเป็นตอนนี้สองรสเลยนะคะอันนี้จะเป็นรส original นะคะซึ่งก็โอ้โหแบบว่าพร้อมปรุงเลยนะคะสโลแกนก็คือครบรสอร่อยเด็ดปรุงเสร็จในช้อนเดียวค่ะ ส่วน อีกรสชาติหนึ่งนะคะที่จะโอ้โหตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยคือรสชาติของ spicy หรือว่าต้มยำเย็นตาโฟซึ่งว่าโอ้โหมันแซ่บจัดจ้านเข้มข้นนะคะออกเผ็ดนิดๆค่ะเรียกว่าไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เป็นกระแสที่กำลังฮอตฮิตมากเลยนะคะอันนี้เพิ่งผลิตเลยนะคะตัวนี้จะเป็นหมี่คลุกค่ะหมี่คลุกเนี่ยนะตัวนี้ก็จะเป็นซอสซึ่งสามารถเอาไปคลุกกับหมี่เนี่ยสำเร็จรูปแล้วไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในรสชาติเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามา เมนูแรกเลยในเรื่องของต้มยำเย็นตาโฟกันเลยค่ะนะคะแบรนด์เนี่ยคือชื่อแบรนด์ Gala Noodle หรือก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะเย็นตาโฟตีลังกาค่ะเพราะฉะนั้นภาชนะที่เราใช้ก็คือ ถ้วยกะลานะคะเพราะถ้วยกะลาเนี่ยตั้งแต่เราก่อตั้งแบรนด์มันยัง เริ่มใช้มาตอนนั้น15 ปีที่แล้วนะคะซึ่งคุณสมบัติในความ เป็นจุดแข็งของแบรนด์ก็คือเรื่องของความแตกต่างนะแทนที่เราจะไปใช้ชามอย่างอื่นเราใช้ชามกะลาอันที่สองคือเรื่องของเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะเป็นกะลาเนี่ยซึ่งว่าใช้แล้วก็หมดไปไม่เป็นมลพิษนะคะ ส่วนอันที่สามก็คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการบริโภคแต่ย้อนยุคแต่อดีตจนเรารักษาคุณค่าไว้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะด้วยเมนูต้องบอกว่า รวบรัดนิดนึงเราจะลวกเส้นไปแล้วนะคะลวกผักไปแล้ว เอาผักใส่นะคะ ผักที่ใช้ในเย็นตาโฟก็คือผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนะคะแล้วก็ทีนี้เส้นเราก็คลุกมาแล้วลวกมาแล้วก็คือเส้นใหญ่ นะคะ ใหญ่ ไม่ต้องเยอะนะคะเครื่องเยอะเครื่องของเย็นตาโฟทีนี้พ็อปต่างๆนะคะอย่างเช่น ลูกชิ้นที่เราใช้ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นแคระนะคะ ปลาหมึกกรอบ ซึ่งเป็นไฮไลท์เลย นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทีนี้เราจะมี พ็อปด้วยนะก็จะเป็นตัวเนี้ยคือ เป็นกิมมิคหรือว่าเป็น จุด ขายของเราเลยนะคือใบผักบุ้งทอดกรอบนะคะเรียกว่ากรอบนุ่มกรอบนานกรอบแบบโอ้โหเป็นสูตรมหัศจรรย์กรอบนานไป3 วันเลยนะคะเป็นใบผักบุ้งค่ะ นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องเคียงที่ว่า ต้องมีทุกชามในก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทีนี้เรามาทำนี่เป็นซอสต้มยำเลยนะคะ ซอสต้มยำเย็นตาโฟ ซึ่งว่าง่ายสะดวกนะคะรวดเร็วเราก็เอา ลูก นะคะแล้วใส่ลงไปนะ เพราะปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว ปริมาณก็ประมาณ1 กระบวยนะคะทีนี้เราก็ จะใส่ เพิ่มไปคือคำว่าต้มยำก็คือจะมีถั่วเนาะ นะคะใส่หมด นะคะที่เรารวนปักเรียบร้อยแล้ว ง่ายนะคะ